หน้านิดนึงเดี๋ยวเขาจะเอาเก้าอี้ขึ้นมานะครับ
ได้เลยครับ ครับผม
ให้น้องมาร์คนะฮะได้ทักทายแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติสักนิดนึงครับ
ได้ครับผม สวัสดีนะครับผมมาร์คภาคินนะครับผมครับ
เออน้องมาร์คช่วยยิ้มฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้มดเยอะ เอาไม่กรี๊ดล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ้มแล้วไม่กรี๊ดล่ะโอ้ยเออน้องมาร์คช่วยยิ้มด้านบนหน่อยครับ เอ้ยเอากรี๊ดหน่อยเอ้ย
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ นี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ครับ
เอาให้ครบเอาให้ครบ
สวัสดีคร
เอัอโหกรี๊ดในใจไม่เอานะ
บ
<laughs> โอเคเชิญน้องมาร์คนั่งครับ
ครับ ได้เลยครับพี่เกียว
โอเค น้องมาร์คนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถ แล้วก็เป็นอดีตนักแบดมินตันเยาวชนทีมชาติไทย โอ้โห เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนจริงๆ น้องมาร์คฮะ พูดคุยกันก่อนดีกว่า เพราะวันนี้นอกจากเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแล้วเนี่ย หลายๆคนเขาก็ไปแย่งชิงใน station เพื่อที่จะมีโอกาสถ่ายรูปกับน้องมาร์คด้วย
อ๋อเหรอฮะ
อยากจะบอกอะไรกับ ยี่สิบ ผู้โชคดีที่เขาไปร่วมสนุกใน station ต่างๆของวอนวอนครับ
ก็เอ่อยินดีด้วยครับ เป็นนักสู้สู้แล้วได้รางวัลก็ได้รางวัลยินดีด้วยจริงๆครับ
สู้แล้ว
ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่
เดี๋ยวรองานงานหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีก
เออเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันแต่ทราบมาว่าจริงๆแล้วน้องมาร์คเองก็เป็นคนที่ชอบทานขนมเหมือนกัน
ครับผม ครับ ชอบอยู่แล้วครับขนม
นะฮะ ปกติแล้วไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการกินของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งสิ
เอ่อไลฟ์สไตล์ผมว่ามันขึ้นอยู่กับงานที่เราทำด้วยครับด้วยงานที่ผมทำมันค่อนข้างเป็นแบบว่าไม่มีเวลาที่
อืม
fix ให้
เออ
หมายถึงว่ามันวันนี้งานเช้าวันนี้งานบ่ายงานเย็นอะไรเงี้ยหรือว่าต้องวิ่งไปงานอื่นต่อเนี่ยด้วยเวลาที่มันน้อยเราต้องหาอะไรที่มันสะดวกแล้วก็ให้พลังงานสูง
อืมอืม อืม เออ พกพาง่ายสะดวกให้พลังงานสูงจะได้ไม่หิวเพราะเราไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วต้อง
อ่า
ดีต่อสุขภาพด้วย
เออต้องดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีประโยชน์กับเข้าร่างกาย
ครับผม ถูกต้องฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นสมมุติเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราไปถ่ายซีรีส์
ครับ ครับ
กลางวันเราต้องไปอีเวนต์เราไม่มีเวลาแวะเข้าร้านอาหาร เราก็ต้องเดินทางบนรถ
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวช่วยพวกนี้แหละ
ครับผม
อ่าเมื่อกี้เราเพิ่งทานกันมา
ใช่
ชอบรสชาติไหนของโรมีที่สุด
โอ้โห
สามรสชาติ
ผมนั่งชิมชิมไปเรื่อยแล้วแบบ
ชีสสาหร่ายหรือไข่เค็ม ไข่เค็มผมว่าก็ดีนะ
เออเลือกเลือกใช่ใช่แต่ว่า
เอาจริงนะไข่เค็มนี่ดีนะ
ผมอะตอนแรกผมปักไว้ในใจนะว่าแบบ
เออเออ
ผมต้องสาหร่ายแน่เลย
เออ
มันดูแบบเราจะชอบสิ่งนี้ที่สุดอะไรเงี้ยพอกินสาหร่ายอันแรกเลยปุ๊บโอเคตรงโจทย์อร่อยปุ๊บพอมาไข่เค็มหุ้ย
ครับ ดี
เออดีไข่เค็มก็ดี
ดี เออ
พอมาชีสสุดท้ายเฮ้ยชีสก็ดี
ก็ใช่อ่ะ คือไส้มันเนี่ย มันสอดไส้แล้วมันครีมมันแน่นๆเออ
ใช่มันมันมันคนคนละอย่าง มันจะมีความนวลชีสมันจะหอมนำเลย แล้วมันก็จะมีความนวลนวลส่วนไข่เค็มเนี่ยมันก็จะมันนวลมากไข่เค็มอ่ะ
ฮะ อืม มันนวลเนาะ
มากๆแล้วก็ตัวสาหร่ายมันมีความเค็มนิดๆ
ครับ
เค็มนิดๆแล้วก็ตัวของสาหร่ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกไม่ได้ผมเลือกไม่ได้ผมผม
เออ คือจริงๆมันอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยแหละมันอยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีประโยชน์แล้วเนี่ยผมว่ามันดีมาก
ครับ ถูกต้องฮะ
นะครับเวลาที่ดูซีรีส์อย่างเงี้ยดูซีรีส์ที่น้องมาร์คเล่นเนี่ยโอ้เพลินมีเท่าไหร่ก็มีเท่าไหร่ก็หมด
ครับ ถูกต้องมันเพลินมันเพลินมาก
มีเท่าไหร่ก็หมดจริงมันมันเคี้ยวเพลินแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ใช่ครับ
และอย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะนี่มันเป็นแป้งข้าวเจ้าคุณภาพสูงนะครับเราไม่ใช้วิธีการทอด
ถูกต้อง
เราอบเพราะนั้นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดต่อร่างกาย
ใช่ใช่ใช่อันนี้สำคัญเลยฮะ
นะครับ เออถามงี้
ครับ
น้องมาร์ครู้จักวอนวอนมาก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะมางานวันนี้
รู้จักอยู่ครับ รู้จักครับจริงๆผมคุ้นหน้าน้องคนนี้มาก
ใช่ไหม
ใช่
โลโก้ของวอนวอน
คือผมว่าทุกคนน่ะต้องคุ้นต่อให้ไม่รู้จักคำว่าต่อให้ไม่รู้จักคำว่าวอนวอนนะก็ต้องต้องคุ้นหน้าน้องคนเนี้ย
คุ้นสิ ฮะ เออ
เวลาคุณไปตัว product อื่นนะครับที่แบบเวลาไปทานร้านอาหารหรืออะไรก็ต้องจะจะเห็นแล้ว
ครับ อืม ใช่
เป็นเครื่องดื่มก็มี
กระป๋องแดง
ใช่แล้วก็เป็นตัวนมอะไรเงี้ยใช่ผมว่าทุกคนคุ้นตาอยู่แล้ว
ใช่ นะฮะ ครับ
ครับผม
ตอนนี้ดีใจมากที่มี วอนวอน Corporation Thailand นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าผมจะต้องมาที่แยกบรรทัดทองแล้วก็จะมีร้านเอ่อขายของจีนนะครับเอ่ออยู่ตรงหัวมุมแล้วผมก็จะเข้าไปแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วซื้อเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายแบบจริงจังแล้วก็มาแบบเพียบเลย
ครับผม
รู้สึกดีมากที่เราจะได้ซื้อของที่มีคุณภาพแบบนี้
ครับ
นะฮะมาครับ
ครับผม
ในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มี activity เป็นอดีตนักแบดเยาวชนทีมชาติไทย
ครับผม
นะฮะคุณเนี่ยจัดการกับความหิวของคุณยังไง
ก็ต้อง RollMi อยู่แล้วครับ
นี่
คือหนึ่ง คือมันเป็นตัวแป้งที่อบและไม่ทอด
อืม ใช่
หนึ่งดีต่อสุขภาพแล้วคือเราเราเราต้องคือผมอะไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายเยอะ
ครับ เออ
สิ่งที่สำคัญคือเราต้องควบคุมการกินของเรา
ฮะ
ซึ่งพอมันผ่านการอบไม่ทอดเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันติดทุกอย่างอยู่แล้ว
เออ
สองเวลาเราจะกินอะไรอะรสชาติสำคัญ
ใช่ถ้ามัน
คือ
มันอบแต่มันมันไม่ได้อะ
เราก็กลัวว่ามันจะแบบไม่ได้อ่ะ
เออเออเออ
แต่พอแบบเฮ้ยอร่อยหนึ่ง
อร่อย
ดีต่อสุขภาพสองอร่อยด้วย
ฮะ ครับ
พกพาก็สะดวกครับด้วยเอ่องานที่ผมออกไปคือมันค่อนข้างไม่ได้ fix เรามากอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาว่างตลอด
อืม
เราก็ต้องการอะไรที่มันสะดวกเพื่อที่จะแบบว่าประหยัดเวลาของเราไปอีกอีกทีหนึ่งใช่ฮะ
ประหยัดเวลา เออแต่ต้องบอกเลยว่าใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยแก๊งเด็กวัยรุ่นเนี่ยเพียบไปหมด
ใช่ฮะ
เวลาคุณทานขนมกับเพื่อนๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกประทับใจแล้วต้องมาแชร์ซะหน่อยอยากให้แฟนๆเนี่ยได้รู้บ้างไหมฮะ
แย่งครับเป็นการแย่ง
คือแย่งกันกินอร่อยกว่า
ถูกคือขนมอ่ะผมว่าทุกคนรู้หมดซื้อมากินเดียวๆแอบ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยมีสองอย่างที่จะอร่อยคือหนึ่งแย่งเพื่อนกิน
ฮะ ครับ
กับสองคือแอบเพื่อนกิน กลัวเพื่อนแย่ง
โอ้แสดงสมองพี่ไปในทางที่ไม่ดีตลอดเลยทางของพี่คือขโมยเพื่อนกิน
เออไม่งั้นก็แอบเพื่อนกินกลัวเพื่อนมาแย่งอันเนี้ยจะอร่อยแต่ถ้าเราแบบเดินกินปกติมันจะไม่อร่อยมันจะไม่สนุก
เออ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  เออ ฮะ ครับ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอด
ใช่ฮะ
ไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่แบบเป็นที่สุดที่จดจำที่อยากจะเอามาแชร์
อืมไม่มีแล้วกันผมว่าพวกขนมเนี้ยมันจะอยู่ในทุกๆ moment ที่สนุกอยู่กับเพื่อนอยู่แล้ว
อ่า
เวลาแบบเราปาร์ตี้กันเวลาเราอยู่กันเยอะๆผมว่านี่คือสิ่งที่เราแชร์กัน
เออ
ครับ
นะครับเพราะมันก็เป็น moment แห่งความสุขเนาะ
ใช่ฮะ
เวลาได้ทานขนมกับเพื่อนๆนะ
ใช่ฮะ
คำถามต่อไปยากนะมาร์กนะคิดดีๆถ้ามีโอกาสได้เอา
ครับ
Roll-Mi
ครับ
เนื่องจากเราเป็นคนไทยลองเอา Roll-Mi ไป match กับอาหารไทยสักสองสามเมนูเป็นตัวอย่างให้กับแฟนๆท่านผู้มีเกียรติเผื่อจะเอานี้สูตรนี้ไปลองดูว่าเอ้ย
อืม
Roll-Mi รสชาตินี้ไป match กับอาหารไทยประเภทนี้
ครับ
คุณคิดดีผมขอสักสองถึงสามเมนู
อืมด้วย Roll-Mi มีรสชาติที่หอมแล้วก็
อืม
นัวๆ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะ mix กับอาหารที่มันแบบรสชาติจัดจ้านเลยไม่เผ็ดมากๆก็แบบว่าเปรี้ยวเลยอาจจะเป็นส้มตำ
เฮ้ย ส้มตำ
ผมว่าได้ผมว่าส้มตำได้
เมนูสุดคลาสสิก
ใช่ผมว่า
คนต่างชาติชอบคนไทยชอบ
ถูกต้องฮะ
ต้องตำอะไร
แต่เป็นตำตำไทยแล้วกันง่ายๆเพราะถ้าเป็นปูปลาร้าเนี่ยตัวปลาร้ามันจะอาจจะแรงเกินไปอาจจะกลบได้
ตำไทย กบ เออเออ
ผมว่าเป็นแบบตำไทยแล้วกันเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานมาก
ตำไทย เออ Roll-Mi รสชาติไหนไปใส่กับตำไทย
ผมขอเป็นเอ่อไข่เค็ม
โหลงตัวทำตำไทยไข่เค็มโอ้โหแค่คิดก็อยากลองแล้วว่า
อ่า ใช่เพราะมัน
เอ้ยดีดีดี
ใช่ใช่เพราะว่ามันมันนัวนัวแล้วก็บวกกับความเขามันมีส้มตำไข่เค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเอาไข่เค็มแล้วก็
ต้องลอง เออเออ
Roll-Mi ไข่เค็มไปกิน
ใช่ไปสั่งตำไทยเอาถั่วเยอะๆเสร็จแล้วก็แกะ Roll-Mi ปุ๊บจิ้ม
ใช่
โอ้โห
ได้เลย
น่าโดน
ครับผม
เออเออเออเอาเมนูต่อไป
เมนูต่อไป
อีกสักเมนูหนึ่ง
เอ่ออาจจะเป็นเมนูคลาสสิกของบ้านเราแล้วกัน
เออ
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับอันนี้น่าสนใจคุณจะเอา Roll-Mi รสชาติใด
กะเพราหมูสับผมขอใส่เป็นเอ่อตัวโนริสาหร่ายแล้วกันตัวสาหร่ายครับผม
สาหร่ายอ่าไม่ต้องเอาใบกะเพรา
ใช่
ใส่สาหร่ายลงไป
ถูกต้องครับจังหวะกินคือสมมติว่ากินตอนส้มตำใช่ไหมสามารถกินเป็นชิ้นได้เลยแต่ว่าถ้ากินกับกะเพราเนี่ยแนะนำให้บีบ
เออ เออ
โรมีก่อนแกะ
เออเออ
เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ crispy แบบกรอบๆกินกับกะเพราหมูสับ
ฮะ เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยหรืออาจจะทำอีกวิธีหนึ่งเนื่องจาก Roll-Mi เนี่ยทำจากแป้งข้าวเจ้าคุณภาพสูง
ถูกต้องฮะ
นะฮะเราอาจจะต้องกินกะเพราหมูสับโดยไม่ต้องใส่ข้าวกะเพราหนึ่งคำกัด Roll-Mi หนึ่งคำเออ
อ่า ก็ได้ก็ได้
น่าจะลงตัวอยู่
ใช่ฮะ
นะฮะอ้าวถ้าเกิดมีโอกาสครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก็ลองเอาเมนูของน้องมาร์คไปลองได้ไม่ว่ากัน
ครับผม
นะฮะวันนี้น้องมาร์คมาทั้งทีครับอยากให้น้องมาร์คครับได้แสดงท่าทาง action ที่สื่อถึง Roll-Mi ให้ดูสักนิดหนึ่งว่าจะเป็นท่าแบบไหนอ่ะพี่อยากดูแล้ว
อ่าฮะ อย่า
อ้าวใครอยากดูปรบมือดังๆให้น้องมาร์คหน่อยเร็วเออเอาท่าแบบไหน
เอ่อ
กินแล้วรู้สึกยังไง
กินแล้วรู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
เออกินแล้วอยากจะบอกอะไรให้มันสื่อออกมาในท่าทางของเราอ่ะมา
เอารสชาติไหนก่อนเป็นทีละรสชาติใช่ไหม
เฮ้ยคุณจะเอาสามท่าเลยเหรอ
สามชาติเลย
ถ้าคุณต้องการแบบนั้นผมก็จัดให้ผมนึกว่าคุณจะมาแบบท่าเดียวเลยอ่ะเอารสชีสก่อน
น่าพูดสามท่าเลย
<laughs> ยากขึ้นไปอีกนี่คุณทำตัวเองนะเนี่ยเออรสชีสโลมีรสชีสทานแล้วถ้า
ท่าเดียวก็ได้
action ออกมาคุณจะทำท่าไหนครับท่านครับท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับอย่าลืมนะครับจังหวะนี้ต้องถ่ายแล้วนะครับต้องมานะครับโซเชียลนะครับแฮชแท็กอย่าลืมนะครับมามาร์คสามสองหนึ่งไปครับมันยังไงมันยังไงอธิบายในท่านี้
สมมติ มันมีความแบบว่าหอมแบบ
หอม
เหมือนเราอยากสูดกลิ่นมันเข้าไปถึงปอดของเราเลยอะฮะ
ถึงปอดเลยเหรอ
คืออยาก คืออยากเก็บกลิ่นความหอมของชีส
เออ
ไว้ที่ปอดเราเลย
โหสอดไส้ชีสเข้าไปแน่นๆอย่างนี้นะ
ได้ปะวะ ได้นะ
เยิ้มๆได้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 
ได้นะได้นะ
แต่ท่าต่อไปอีกสองท่าอย่าเหมือนเดิมแล้วกัน <laughs> เพราะเราพูดมาเองท่าต่อไปรสสาหร่าย
รสสาหร่าย
เออสาหร่ายมันเป็นยังไงพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งไม่อยากหยุด
คืออยากให้กลิ่นสาหร่ายเนี่ยคือ
เออ
มันจะมีตัวเป็นผงสาหร่ายมันอยู่ตรงตรงตรงชิ้นโรมีใช่ไหม
เออ ใช่
อยากให้มันกระจายเต็มกระพุ้งแก้มของเรา
อ๋อทั่วปาก
คือไม่อยากให้โดนแค่ปลายลิ้นอะ
ฮะ
โคนลิ้นแต่เราต้องแบ่งพื้น
ให้มันแบบทั่ว
ทั่ว
ให้มันละมุนเอ
ด้วย ใช่ฮะ
อ
ครับ
อันสุดท้ายพี่รอเลยอันนี้ทีเด็ดเพราะว่าพี่ชอบไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เออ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 
เออยากจังเออ
คุณบอกเออโรมีรสไข่เค็ม
อืมโอเคไข่เค็มอ่าโอเคได้ละมา
มาพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมทำทำไมเหมือนกัน
เพราะมันเพราะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราอยากให้ทั้งกลิ่นของไข่เค็ม
มันยังไง เออเออ
และความนัวของไข่เค็มกระจายถึงปอดแล้วก็ปากเรา
เออนอกจากคุณจะเป็นนักแบดเยาวชนทีมชาติไทยแล้วคุณยังเป็นคนที่มีสาระ <laughs> ใช้ได้เลยจริงๆเมื่อกี้ท่าเดียวก็พอแล้ว
ครับ ผมก็ว่างั้นเหมือนกัน
แหมเอาตั้งสามรสชาติเลยมาโต
ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จัดให้แบบบอลบอล
ครับ
<laughs> พี่จัดให้นะฮะอ้าวโอเค
ครับ
ฝากทิ้งท้ายหน่อยละกันสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ Roll-Mi ของเราในสามรสชาติครับน้องมาร์คครับก่อนที่เดี๋ยวน้องมาร์คจะร้องเพลงเพราะๆให้ทุกท่านฟัง
ได้เลยครับ
เชิญครับ
ก็เอ่ออยากฝากนะครับผมว่าทุกคนเป็นแฟนคลับของวันวอนอยู่แล้ว แล้วตอนนี้มี
ฮะ
product ใหม่ก็คือ Roll-Mi นะครับ เป็นเอ่อขนมแป้งอบไม่ทอดไม่ผ่านการทอดเลยนะครับผมดีต่อสุขภาพแล้วก็พกพาสะดวกแล้วก็ให้พลังงานสูงมากๆครับก็สำหรับคนที่เอ้ยเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับ
อืม
ว่าตรงนี้คืออะไรลองลงมาดูก่อนได้นะครับ ลองมี product เลย
ครับ
คุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องคนนี้อยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆครับ
ฮะ ใช่ นะฮะมาร่วมสนุกใน station ต่างๆของวันวันนะครับคุณก็จะได้ขนมที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพกลับบ้านไปทานด้วยอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องมาร์คไปเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะครับส่งเสียงได้น้องมาร์คหน่อยครั
ใช่ครับ ขอบคุณคร
บั
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องมาร์คครับ เดี๋ยวน้องมาร์คจะมาร้องเพลงเพราะๆให้กับแฟนๆ